สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทดสอบ PODCAST SET LIVE นะครับ รุ่น PL 1 ไมค์ตัวที่ผมใช้ก็จะเป็น iSound เป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะครับผม บี อาร์ หนึ่ง นะครับ แล้วต่อมาก็จะเป็นตัว interface เสียงนะครับ เป็นรุ่น Comica LinkFlex เอ ดี สอง นะครับ สามารถใช้ได้กับทั้งคอม แล้วก็กล้อง แล้วก็มือถือนะครับ สามารถใช้ได้หมดเลย โดยผ่านตัวนี้นะครับ ก็หลักๆ ถ้าใช้กับมือถือก็ Apple กับ Samsung นะครับ หลักๆ หรือถ้าตัวอื่นไม่แน่ใจก็เอามาลองที่ร้านได้นะครับ ก็เซตนี้ก็จะได้ทั้งไมค์นะครับ แล้วก็เป็นตัวฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็ขาตั้ง เสียงที่ผมพูดอยู่นะครับ ก็จะเป็นจากตัวไมค์คอนเดนเซอร์ บี อาร์ หนึ่ง เลยนะครับ นี่คือเสียงทั้งหมดโดยผ่าน Comica LinkFlex เอ ดี สอง แล้ว แล้วก็ต่อเข้ากับไมค์ iSound บี อาร์ หนึ่ง นะครับ